Let's see the,
นี่ไงไอรอน
the
นี่ไงไอรอนแมนเธอ
แมน
dinosaur.
หันหน้ามาดิ
ไอรอนแมนหันหน้ามาเร็ว
This is the Velociraptor.
มาพี่เสร็จลุงเปิดให้ค่ะ มาค่ะ
Okay,
แหมไม่ได้ด้วย
นะ
I don't wake it up. You can you can do like
ทำอะไรไอวะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเดี๋ยวป้าปุ๊กนั่ง
ค้างบ่อยจังเขาบอก
เออทำไมค้างล่ะ
you see?
ค้างหนักมากอะกลับไปให้เอากลับไปให้พ่อพ่ออะไรอย่างนั้น
Yeah.
อินเทอร์เน็ตเฮ้ยเอาไม่เอาดิวางตรงนี้เราต้องได้ปลาวานก่อนเดี๋ยวจะจะนี่จะหายค้าง
น้ำอีกสวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วไทยเด็กต้องมีผู้ใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวปิว
ปลาวานต้องมานะคะ
ผู้ใหญ่ใหญ่พอไหมคะ
ใหญ่มากอะตอนนี้มีสองใหญ่อยู่ตรงนี้เลย
Please stop, stop being afraid.
เฮ้ย
save live ไม่ได้ หายแล้ว อุ้ยของขวัญอันนี้น่ารักมากเป็นแมวเมียว
ไอ้ ปลาวานมานะก่อนนะคะปลาวาน
อุ้ย I love you ของขวัญขอบคุณนะคะ คุณแพตตี้ใช่ไหม
อืมไอรอนแมน ไอรอนแมนนี่ก้นมันน่าตีเนาะ
คนไลค์สองล้านหกแล้วอะ
เออ
เดี๋ยวสามล้านแล้วจะเอาเอาไปคืนพ่อพ่อเอาทุกคนไม่ไลค์เลยทีนี้
ไม่ได้ไม่ได้ตีเขาไม่ได้เขาเจ็บไม่ได้กอดเขาต้องกอดเขากอดเขาเอ้ย
The big T-Rex.
นี
ใส่ลุง่
เขากอด
กอดเขาด้วยกอดเขาจุ๊บจุ๊บเขาก่อนจุ๊บจุ๊บเขา
Hello there. Hello there. Hello there, T-Rex.
ฮัลโหลเจ
Be happy. You didn't want it.
กลับมาแล้ว กลับมาแล้วทุกคน
You can go home.
ชื่นใจจริงๆเลย
น้องพี
Ah.
Hey guys เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
ไหนดูซิมีอะไรหมดยัง
เฮ้ย
You don't play up there.
ไหนคืออะไรเอาไปใหม่สิ
Go.
ล้วงล้วงเข้าไปเลย
Whoa.
ไม่มีแล้ว
Happy guys.
ม่วงๆเหรอเออเมื่อตะกี้
Hop on my back.
เอามาจากไหนวะเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
น็อตโอ้โหดีแล้วที่ว่าหันไปเห็นพอดี
มีอะไรอีกไหมลองล้วงเข้าไปดูดิ
That's my phone.
ลงมาส่องไฟดิ
อยู่เป็นเพื่อนอ๋อถ้าเกิดไม่มีผู้ใหญ่มันจะกระตุกใช่ไหมเธอ
I can go go jumping down.
ใช่ป่ะว้าวหัวใจ
You can hop on this. Follow me. Hop, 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 hop.
อ่ะป้าปุ๊กถือแล้ว ค้าง
I try to the
เดี๋ยวฉันปิดเลยนะ
วิธีครับวิธีฮอปตรงนี้ก่อน
ใช่ไหมอ่ะลองดูซิว่าถ้ามีไดโนเสาร์นี้อยู่ด้วยมันจะเป็นไง
ฮอปตรงวิธีวิธีอยู่ตรงนี้ วิธีคะ
แต่ป้าปุ๊กเคยเห็นนะ
วิธีอยู่ตรงนี้
เด็กตัวเล็กก็ไอวาอัญญาอีกอะ
วิธีอยู่ตรงนี้วิธีคะ Follow me.
เขาให้อยู่ใน แบบที่หัดเดินน่ะนึกออกไหมแล้วมันที่แบบกระดุ้งกระดุ้งกระดุ้งอย่างเงี้ย
You got a scary
ถ่ายอยู่เนี่ย
Follow me.
ฮะ
Oh. Oh.
ได้ไหม
Whoa, Vicky, look, I found an animal.
เอาออกมาแล้วอันนั้นอะ
โอ้ขอบคุณนะคะอ่างเปาขอบคุณมากมาก เลย
A red sheep.
ไอ้เนี่ยมันมีเขาหยิบมาแล้วก็เออเออเอออย่างงี้แต่อันนั้นอะ
หันมาเข้าทั้งอันแล้ว
Red sheep.
มืออยู่อย่างนี้
เออ นี่มาจากอันนี้
Want to feed the sheep?
นี่
แล้วมันมันเล็กมากตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไร
อันไหน แล้วไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมลูก
ไม่มีอะไรละไม่มีอะไรละ
Yeah.
นี่อ่ะนี่อ่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นสีม่วงเหมือนใส่ลุงปะ
Hello, sheep.